ท่านประธานที่เคารพครับพี่น้องประชาชนพี่น้องสื่อมวลชนท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านกับผมจะแฉข้อมูลที่พลเอกประยุทธ์และนายอนุทินได้ดำเนินการที่ส่อไปในทางทุจริตในการจัดซื้อวัคซีน Sinovac และเชื่อว่าเมื่อได้ฟังคำอภิปรายของผมแล้วประชาชนจะช่วยกันโหวตนอกสภาไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์และนายอนุทินและหวังเอาไว้ว่าสสที่ได้รับฟังการอภิปรายของผมในครั้งนี้จะต้องโหวตไม่ไว้วางใจทั้งสองท่านอีกแน่นอนไม่เช่นนั้นแล้วผมเรียนว่าท่านไม่สามารถตอบคำถามให้กับพี่น้องประชาชนได้ท่านประธานครับผมมีหลักฐานอยู่สองชุดนี่ครับ ที่จะมาแสดงต่อที่ประชุมหลักฐานชุดแรกนะครับผมขออนุญาตอันนี้ผมต้องเก็บเป็นความลับได้เอกสารมาจากข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขที่ทนต่อการกระทำของพลเอกประยุทธ์และนายอนุทินไม่ได้ได้มอบข้อมูลวัคซีน Sinovac ที่แสดงให้เห็นถึงแผนการนำเข้าแผนการส่งจริงราคาซื้อต่อโดสราคาตามคณะรัฐมนตรีอนุมัติปรากฏตามตารางวันเวลาและราคาสั่งซื้อการรับมอบวัคซีน Sinovac ดังนี้ครับสไลด์ที่ห้าสิบหกการซื้อวัคซีน Sinovac มีทั้งหมดสิบแปดครั้งท่านประธานครับการซื้อครั้งที่หนึ่งเป็นการซื้อสองล้านโดสประเทศไทยได้รับเพียง หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นสองพัน โดสซื้อครั้งที่หนึ่งซื้อในราคาสิบเจ็ดเหรียญครม.อนุมัติในราคาสิบเจ็ดเหรียญถูกต้องครับการซื้อครั้งที่สองครม.ซื้อในราคาสิบเจ็ดเหรียญเป็นการซื้อตัวเลขที่สี่ถึงตัวเลขที่สิบนะครับแต่ท่านประธานครับครม.นี้อนุมัติที่สิบเจ็ดเหรียญแต่บริษัทเขาขายให้เราแค่สิบห้าเหรียญครับท่านประธานนี่ส่วนต่างจากล็อตนี้มีส่วนต่างสองเหรียญต่อโดสการซื้อครั้งที่สามเป็นการซื้อในหมายเลขสิบเอ็ดถึงหมายเลขสิบสี่ครม.ซื้อในราคาสิบเจ็ดเหรียญดอลลาร์สหรัฐซื้อจริงสิบสี่เหรียญดอลลาร์สหรัฐการจัดซื้อครั้งที่สี่หมายเลขสิบห้า สิบหกครม.ก็ยังยืนซื้อสิบเจ็ดเหรียญแต่บริษัทขายให้ เก้าจุดห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐท่านประธานครับสุดท้ายซื้อที่ครั้งที่ห้าลำดับที่สิบเจ็ด สิบแปดครม.ก็ยังซื้อสิบเจ็ดเหรียญบริษัทขายให้แค่เก้าเหรียญครับท่านประธานท่านประธานที่เคารพครับเอาราคาตามครม.อนุมัติคิดเป็นเงินสกุลดอลลาร์ตัวกลมสามร้อยสามสิบเอ็ดล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทย หนึ่งหมื่นแปดร้อยสี่สิบหก ล้านบาทเอาราคาที่จัดซื้อจริงที่บริษัท Sinovac ได้ขายให้คิดเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐสองร้อยหกสิบเจ็ดล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทย แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทส่วนต่างราคา สองพันเก้าสิบแปด ล้านบาทท่านประธานที่เคารพครับเงินตรงนี้มันอยู่ที่ไหนครับอยู่ในกระเป๋าใครนี่ยังไม่รวมกับที่จะซื้ออีกสิบสองล้านโดสนะครับทำท่าว่าจะซื้ออีกถ้าซื้ออีกสิบสองล้านโดสในราคาโดสละสิบเจ็ดบาทท่านประธานลองคูณดูครับผลประโยชน์จะได้เท่าไหร่ชุดที่สองเป็นบันทึกการประชุมของคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาการศึกษาแนวทางและข้อเสนอแนะเพื่อการแก้ไขปัญหาของผู้บริโภคในกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคการประชุมเมื่อวันอังคารที่สิบเจ็ดสิงหาคมไม่กี่วันนี้ครับท่านประธานเป็นการประชุมครั้งที่แปด สิบเก้า ผมต้องขอชื่นชมคณะกรรมาธิการชุดนี้นะครับที่ได้ปกป้องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนแล้วก็ได้นำรายงานฉบับนี้ได้มาเผยแพร่ให้ทุกท่านได้รับทราบข้อมูลของคณะอนุกรรมาธิการตรงกับข้อมูลที่ข้าราชการในกระทรวงสาธารณสุขได้มอบให้กับตัวผมมาผมเรียนท่านประธานว่าในบันทึกการประชุมของคณะอนุกรรมาธิการหน้าที่เจ็ดไปสไลด์ที่ห้าสิบเจ็ดครับในบันทึกบอกว่าประเทศไทยมีการจัดซื้อ Sinovac แล้ว สิบแปดจุดห้า ล้านโดสจริงๆได้มา สิบเก้าจุดห้า นะครับเพราะว่าจีนบริจาคหนึ่งล้านโดสจากบริษัท Sinovac ไลฟ์ชายโดยทำการซื้อขายในลักษณะครั้งต่อครั้งเมื่อผลิตวัคซีนได้เท่าไหร่ก็จะแจ้งให้องค์การเภสัชกรรมทราบและจัดซื้อเป็นครั้งคราวโดยไม่ได้ลงนามในสัญญาจ้างท่านประธานครับซื้อของเป็นหมื่นล้านเนี่ยไม่มีการลงนามในสัญญาจ้างหรือครับแล้วแจ้งให้องค์การเภสัชกรรมทราบทั้งนี้บริษัท Sinovac ได้ลดราคาวัคซีนลงมาอย่างต่อเนื่องในแต่ละครั้งที่มีการซื้อโดยราคาเริ่มต้นครั้งที่หนึ่งอยู่ที่ราคาโดสละสิบเจ็ดเหรียญดอลลาร์สหรัฐก็ตรงกับข้อมูลที่ข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขให้กับผมมาจนกระทั่งล่าสุดการจัดซื้อครั้งที่ห้าอยู่ที่ราคาโดสละเก้าเหรียญดอลลาร์สหรัฐตามรายละเอียดเมื่อสักครู่ที่กับผมได้ฉายภาพให้ท่านประธานดูท่านประธานครับข้อมูลของทั้งสองแหล่งที่มานั้นตรงกันบริษัท Sinovac ไม่ได้ขายวัคซีนในราคาสิบเจ็ดเหรียญดอลลาร์สหรัฐยืนแต่มีการลดราคาตลอดเวลาท่านประธานที่เคารพครับการจัดซื้อ Sinovac ทั้งหมดล็อตแรกๆอาจจะมีข้อแก้ตัวว่ามีความเร่งด่วนแต่การจัดซื้อวัคซีน Sinovac ในตอนหลังนั้นเป็นการจัดซื้อที่สถานการณ์ของประเทศนั้นเป็นสถานการณ์ที่มีการกลายพันธุ์ของเชื้อเดลต้าและมีข้อพิสูจน์ว่าวัคซีน Sinovac นั้นไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อกลายพันธุ์ได้ดีพอสมควรกระทรวงสาธารณสุขอนุมัติซื้อ Sinovac สิบจุดเก้า ล้านโดสในวงเงิน หกพันหกสิบสี่ ล้านบาททั้งๆที่มติคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้เขาให้ซื้อวัคซีนอื่นควบคู่ไปด้วยไม่ต้องให้ซื้อวัคซีน Sinovac ยี่ห้อเดียวท่านประธานครับทำให้พบความจริงว่าการจัดซื้อ Sinovac ในล็อต สิบจุดเก้า ล้านโดสตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมมีการจัดซื้อ สาม ครั้งบริษัทคิดราคาค่าวัคซีนอยู่ในราคาที่ต่างกันครั้งที่หนึ่งคิด สิบสี่ เหรียญครั้งที่สองคิดที่ เก้าจุดห้า เหรียญครั้งที่สามคิด เก้า เหรียญเอาราคาส่วนต่างที่ครม.อนุมัติกับราคาที่องค์การเภสัชกรรมซื้อจริงจากบริษัทเอาผลต่างมาลบกันนี่ต่างกัน สี่สิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐคิดเป็นเงินไทย หนึ่งพันหกร้อยสาม ล้านบาทท่านประธานครับเงินจำนวนนี้อยู่กับใครครับทำไมท่านไม่อนุมัติครม.ไม่อนุมัติเงินงบประมาณตามความเป็นจริงที่บริษัทเขาซื้อให้เขาขายให้เขาขายให้เก้าบาททำไมท่านไม่อนุมัติในวงเงินแค่เก้าบาทเก้าเหรียญดอลลาร์สหรัฐขออภัยครับท่านประธานเรื่องนี้พลเอกประยุทธ์ต้องเป็นคนตอบว่ามีส่วนต่างจริงหรือไม่เหตุใดท่านไม่ปกป้องการทุจริตโดยอนุมัติงบประมาณการจัดซื้อตามที่จัดซื้อจัดจ้างจริงในแต่ละครั้งและต้องเอาเอกสารมาแสดงต่อที่ประชุมด้วยท่านประธานครับถ้าวันนี้ชี้แจงไม่ได้ผมว่าท่านตั้งใจโกงนะครับท่านประธาน